ครับเราเข้าสู่ช่วงที่สองวิเคราะห์ข่าวร้อนกับกระผมพิเชียรอำนาจวรประเสริฐและคุณบุรกิจนะครับตอนนี้เรามีสายของเอ่อท่านรองประธานนะครับกรรมการของบริษัท YLG Bullion Investment จำกัดนะครับซึ่งเป็น dealer ค้าทองรายใหญ่นะครับของประเทศไทยเรานะครับเราจะไปคุยกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะครับทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสสวัสดีค่ะ อาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
อ๋อครับผมโอ้โหเมื่อคืนนี้ทำไมราคาทองคำถึงร่วงแรงมากเลยครับ
คือหลักๆน่าจะเป็นที่หุ้นตกนะคะ พอหุ้นตกหนักๆเนี่ย
อืม
คนก็ต้อง liquidate ทองคำเพื่อที่จะเอาเงินเข้ามา support margin ของไอ้ตัวหุ้นเนี่ยค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ อันนั้นอันนั้นจะเป็น
อ่า
point หลักๆเลย แล้วก็ไอ้ตัวรองๆมาก็น่าจะเป็นจากยุโรปที่มีปัญหาเรื่องความไม่เสถียรทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่ไม่ไม่มั่นใจไม่ว่าจะมีการที่พยายามจะ downgrade ประเทศฝรั่งเศส หรือว่า เอส แอนด์ พี ออกมาประกาศว่า สามสิบ แบงก์ทั่วโลกอาจจะถูก downgrade เพราะว่า ปัญหาเรื่อง financial หรือเรื่องที่ ตอนที่กรีกมีการ discount หนี้ของตัวเองไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งพวกโบรกเกอร์หลายๆหลายๆที่เนี่ยที่ซื้อพวกบอนด์เนี่ยก็โดน exit ไปหรือแม้กระทั่งบางบริษัทก็มีการล้มละลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยจากที่เขามีการประกาศออกมาว่า
อืม
ถ้ามีการ downgrade แบงก์ใหญ่ทั่วโลก สามสิบ แบงก์เนี่ย
ครับ
มันไอไอ การที่จะเกิด crisis เหมือนกับตอนช่วงเอ่อ hamburger crisis เนี่ย
สองพันแปด อืม
มันอาจจะมีเกิดขึ้นเนี่ยค่ะคือตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจ ความรู้สึกการถือครอง
อืม
ยู เอส ดอลลาร์เริ่มกลับมา จะเห็นได้เลยว่าเอ่อ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์แข็งขึ้นมาอีกจุดสามกว่าเมื่อวานนี้ จะเห็นได้เลยว่าบาทอ่อนขึ้นมาตั้ง
ใช่ครับ
ยี่สิบ สตางค์ ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้เป็นหลักๆอะค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นความไม่เสถียรของของ
อ๋อ
การเงินตลาดการเงินมากกว่าค่ะ
อืม อ๋อพอพอหุ้นตกหนักคนก็เลยต้องขายทองเอาเงินมาอุดเอามาอุดหุ้นนะนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ครับแล้วก็ดูแนวโน้มทองคำจะลงไปถึงสักเท่าไหร่แนวรับต่อไปน่าจะอยู่ที่สักเท่าไหร่ครับ
คือรับแรกน่าอยู่จุด น่าจะอยู่โลเดิมก็คือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เมื่อคืนนี้นะคะ รับต่อไปอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถ้ารับไม่อยู่ก็อาจจะไปเห็นโลเดิมเมื่อสองเมื่อเดือนก่อนที่ผ่านมาคือ หนึ่งพันหกร้อย ถ้วนๆนะคะ
อืมพันหกร้อยถ้วนๆเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
โอ้โห
แต่เร็วมากเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งเพิ่งประเมินไว้ว่าวันอาทิตย์นี้น่าจะได้เห็น
ลดมา อืม
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เมื่อวานนี้เพิ่งพูดไปวันเดียวเห็นเลย ไม่เชื่อว่าวันหนึ่งนี่ลงมาถึงแปดสิบเหรียญเลยค่ะ
วันเดียว อืมถือว่าลงค่อนข้างแรงลงเยอะนะฮะ
หนักมากใช่ค่ะใช่
ลงเยอะเหมือนกันเอ่อก็
ค่ะ
เผอิญสัปดาห์นี้จะเป็นวัน Thanksgiving Day ของอเมริกันวันพฤหัสนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พฤหัสยี่สิบสี่นะฮะจริงๆเอ๊ะเขาน่าจะดันดันหุ้นเอาไว้เพื่อฉลองวันขอบคุณพระเจ้าหรือเปล่าครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นช่วงที่จะเป็นวันหยุดยาวเนี่ยนะคะ นักลงทุนก็จะพยายามปิด
อืม
position ตัวเอง เพราะฉะนั้นใครมองว่ามีความเสี่ยงก็จะก็จะจะ cut position ก่อน อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ทองให้ให้ตัวหุ้นตกลงมา และทองคำก็มีการปิดสถานะไปค่ะ
อืมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทางคุณพวรรณมองดูว่าเอ่อถ้าถ้าจะเข้าซื้อทองเนี่ยนะฮะเอ่อเพื่อเฉลี่ยต้นทุนหรือว่าเข้าซื้อใหม่เนี่ยน่าจะเข้าซื้อที่ระดับสักเท่าไหร่ดีครับ
โลเมื่อวานนี้คือพันหกร้อยหกสิบหกสิบห้าหกสิบหกอันนั้นเป็นจุดที่น่าจะเข้าไปสะสม หรือถ้าหลุดมาอีกครั้งก็โลพันหกร้อยห้าสิบเอ่อถ้าจะลงไปอีกถึงพันหกร้อยถ้วนๆเนี่ย
อืม อืม
ก็อยากให้นักลงทุนอย่าซื้อเยอะทยอยสะสม แต่เชื่อว่าพันหกร้อยถ้วนๆไม่น่าจะหลุดน่าจะมีการ
อืม
rebound กลับขึ้นมาค่ะ
อืมน่าน่าจะพอมี
ค่ะ
rebound ได้บ้างนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมนะฮะเอ่อแล้วก็เราเอ่อสัปดาห์นี้จะมีประกาศตัวเลขสำคัญอะไรออกมาอีกบ้างไหมครับ
รู้สึกวันวันพรุ่งนี้จะมีการประกาศ จี ดี พี ไตรมาสสามครั้งที่สองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักๆสำคัญที่นักลงทุนจะต้องจับตามองนะคะ
อืม อืมครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราถามกันถึงว่าตัวเลขที่มีการประกาศเข้ามาแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย สังเกตว่าของยุโรปจะมีความสำคัญมากกว่าอเมริกา เพราะอเมริกาเนี่ยความความไม่เสถียรความกับปัญหายังมีแต่แต่ละแต่ละปัญหาที่เข้ามาก็ไม่ได้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมือนกับช่วงที่เอ่อมีการประกาศ non-farm payroll เอ่อมันจะมีการเหวี่ยงค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ตัวเลขพวกนี้มีผลกับทองคำน้อยกว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจทางฝั่งยุโรปไม่ว่าจะเป็นการ
อืม อืม
downgrade หรือเป็นเรื่องนายกรัฐมนตรีของของเอ่ออิตาลีหรืออะไร พวกนี้จะมีการส่งผลทางจิตวิทยามากกับทองคำมากกว่า เพราะว่า correlate ระหว่างทองคำกับยูโรมันไปกันมากกว่าตัวอื่นนะคะ
อืม อืมครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ค่าเงินยูยูยูโรนี่ก็ก็อ่อนตัวลงด้วยใช่ไหมฮะอืมครับก็เรียกว่า
อ่อนขึ้นมาใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์แข็งตัวเดียวนี่ตัวอื่นแย่หมดเลยนะ คน
ใช่ค่ะ
หันไปหาเงินดอลลาร์กันใช่ไหมฮะ
ค่ะสุดท้ายแล้วความสินทรัพย์ปลอดภัยณช่วงที่มันมีปัญหาเรื่อง
อ๋อ
financial crisis ก็กลับกลายมาเป็น ยู เอส ดอลลาร์เหมือนเดิมนะคะ
อืมนะฮะกลายเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็ซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้มามาตรงนี้แทนเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าตัวอื่นก็เลย อ่อนอ่อนตัว
ก็ได้ได้ไปสักพักหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วถ้าทุกอย่างกลับเข้ามาเรื่องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินเริ่มดีขึ้นก็ทองคำคงจะกลับมาเป็นตัว safe haven ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืมก็ช่วงนี้ถ้าลงมาเป็นจังหวะดีที่ทยอยซื้อเก็บได้
ก็ทยอยสะสมไปแต่อย่าลงเยอะก็คือคอยดูว่าจะมีการย่ออีกไหมแต่ดิฉันเชื่อว่าน่าจะได้เห็นพันหกร้อยห้าสิบหรือต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำค่ะ
อืมนะครับเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณ์มากนะครับถ้ามีอะไรก็จะได้ตรวจสอบกันนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณครับ ครับนั่นก็คือความเห็นนะครับของทางบริษัท YLG นะคุณบุรกิจครับก็สรุปแล้วราคาทองคำอาจจะอ่อนตัวลง